สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะก็ส่งผลกระทบให้กับชาวบ้านในหลาย ๆ จังหวัดค่ะ ซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐเองนะคะก็ได้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยา แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมจริง ๆ นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะทางรายการ Voice เสียงประชาชน และคณะสื่อมวลชนนะคะก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้ง รวมไปถึงของใช้ต่างๆ มามอบให้กับชาวบ้านในอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในการมอบสิ่งของให้กับชาวบ้านที่นี่กันเลย ไปชมกันเลยค่ะ
เมื่อพายุผ่านไป ทุกอย่างก็สดใส ขึ้นมา
เมฆที่ครึ้มบนฟ้าถึงวันต้องจางหาย
ที่เคยอึม
คุณยายคะในวันนี้ที่มารับของเนี่ยจากคณะสื่อมวลชนนำมามอบให้เนี่ยยายรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจ ขอบใจ <laughs> น้ำท่วมเนี่ย
และ ขาคุณยายเป็นไรคะขา
หลังอะ
หลังไม่ดี
หลังไม่ดี หลังมันกระดูกมันยุบหมดแล้วเสื่อมหมด
น้ำท่วมนี่น้ำท่วมมานานแค่ไหนแล้วคะ
จะ เจ็บครึ่งค่อนเดือนแล้วจะเป็นเดือนค่ะ
เดือนแล้วเนาะ ลำบากไหม
ลำบากแหมบุกลุยน้ำไปไหนก็ไม่ได้เนี่ยอยู่แต่บ้าน จะเดือนแล้ว สองหนอ่ะนะ
และมีหน่วยงานของทางภาครัฐเนี่ยมาดูแลยายบ้างไหมเข้ามา
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอคะ
มีเนี่ย ก็มีหมู่บ้านนะมาให้ของมา
อืม
อบต.อะไรพวกเนี้ยเข้ามาให้
พึ่งน่ะแข่งปีนี้หนักสุด
ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เรือตลอดเลย
ใช้เรือเนี่ยทำไอ้นี่เดิน
ในบ้านก็ต้องใช้เรือในบ้านเลยใช่ไหม
และอยู่บนบ้านถ้าท่วมหมดค่ะ
ลอยน้ำนี่ลดไปเยอะแล้ว
ลดไปเยอะแล้ว2 วันนี่ลดไปเยอะ
อืม
อย่างนั้นเนี่ยก็แง่เนี่ยน้ำแค่เนี้ยเนี่ย แค่ครึ่งเนี่ย ครึ่งเสาเนี่ยทั้งเนี้ย
อืม
แค่เนี้ย โอ้ ปีนี้มากอะทุกปีทุกปี
วันนี้ทางรายการก็มีของมาช่วยเหลือ
ค่ะ
คุณยาย นะ
<laughs> ค่ะ
จะเล็กๆน้อยๆนะครับขอให้รับเป็นน้ำใจของทางสื่อมวลชนนะครับวันนี้
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคุณยาย
จ้า
ปีหน้าอย่าให้มีน้ำนะครับ
<laughs> บอกไม่ได้มีทุกปีทุกปีทุกปี ทุกปีเลย ทุกปีทุกปีทุกปีนะ
รู้สึกไงวันนี้สื่อมวลชนเอาของมา
ก็ดีใจไง
เอาเข้าไปเนี่ย
ที่วันนี้พวกเรามามอบสิ่งของให้เนี่ยยายรู้สึกยังไงคะ
ดีใจ
ดีใจ
<laughs>
ค่ะลำบากเนาะน้ำท่วม
เด็ก เด็ก ค่ะ
น้ำท่วมนานหรือยังคะเนี่ย
น้ำท่วมอย่างแรกแห้งไปหมดนะ เออเนี่ยอยู่หลังบ้านฟาดเป็นทุกวัน <laughs> ไม่ไปทุกปีค่ะ ค่ะแต่ปีนี้เยอะ
ดีไหมน่ะ
มอบเสร็จแล้ว เข้ามาทางตันที่ปวดหัวไหมปวดหัวไหม
ดีใจค่ะ นานแล้วค่ะ ค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ คือแค่เอว
ในฐานะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดหลวงขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาช่วยภัยน้ำท่วมในตำบลวัดหลวงครั้งนี้นะฮะขอขอบคุณมากเลยครับ
ชาวบ้านประมาณกี่ครอบครัวฮะที่ได้รับความเดือดร้อนในตำบล
ประมาณ800ครอบครัวครับ รวมทั้งที่มีคนที่อื่นมาด้วยบ้านเช่าพวก
อ๋อมี นอก
มีนอกเหนือจากชาวบ้านที่นี่ก็มีคนมาเช่าทำงานเนี่ยเป็นบ้านเช่ามาจากคนที่อื่นก็รวมประมาณ800หลังคาเรือนครับ
จนถึงปัจจุบันแล้ว น้ำท่วมมากี่วันแล้ว
ประมาณสัก20 วันแล้วครับ
20 วันแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้มีหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วย
ก็
บ้าง
มีมาหลายหน่วยงานเลยครับ
หลายหน่วยงานด้วย
ครับ
รวมของอบตด้วย
อบต.ด้วยมีของ ประมาณ 7-8 หน่วยงานเลยครับ
ปัจจุบันนี้น้ำลดลงไปมากไหม
ลดลงประมาณสัก ไปถึง 70% แล้วครับ
ก็เหลืออีกเล็กน้อย
เหลือประมาณ 30% ที่เป็นที่ละที่ลุ่มต่ำเนี่ยครับ
อ๋อแต่ก็ยังลำบากอยู่
ก็ยังมีลำบากอยู่ที่ช่วงไกลออกไปชนบทหน่อยฮะ
อย่างนี้ถ้าการเดินทางจะไปช่วยชาวบ้านข้างในก็ต้องใช้เรือ
ก็ตอนนี้เริ่มใช้รถเข้าไปได้แล้วฮะ
พอได้บ้าง
ได้ฮะ มาก่อนใช้เรือตลอดครับ
ครับ
ใช้เรือส่งเสบียงไปให้ชาวบ้านตลอดครับ
หลังจากนี้แล้วเนี่ยชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วเนี่ย จะมีการเยียวยารักษายังไงจะให้ เหมือนในปี 47 ยังไงครับ
ก็อยากให้ภาครัฐเข้ามาประสานงานกับทางเราอะฮะแล้วก็แล้วมีมาตรการที่ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าทางรัฐเขาก็จะมีมาตรการมาตรงไหนเพราะยังมีหนังสือส่งมาก็ขอให้ภาครัฐ พิจารณาตรงนี้ไว้ด้วยแล้วกันครับ <laughs> ว่าชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนเสียหายมากเลยที่สุดเลยเนี่ย
ก็คือตอนนี้เนี่ยนโยบายยังไม่เหมือนกับปี 47
เขายังไม่ทราบนโยบายเลยครับ
อ๋อก็คือปีนี้ก็ต้องรอคำสั่งก่อน
รอคำสั่งมาครับ แต่ทางเกษตรก็ยังมีทางเกษตรก็ มีมาบ้างแล้วคือคำสั่งแต่ช่วงนั้นเป็นน้ำท่วมมาแล้วก็ยังกระจายสู่ชาวบ้านแล้วไม่ ยังไม่เท่าไหร่อาทิตย์นี้น่าจะได้แล้วครับเพราะว่าตอนนั้นช่วงน้ำท่วมเราก็ยังประสานงานกับทางชาวบ้านไม่ค่อยได้มาก
อืม
อาทิตย์นี้น่าจะได้แล้ว
ครับ
เรื่องของเกษตรเรื่องของประมงนะฮะ
ในพื้นที่เนี่ยจะมีประชาชนที่ถูกน้ำท่วมแล้วได้รับ เชื้อโรคอะไรต่างๆมีมากน้อยแค่ไหน
ก็ตอนนี้ก็ยังน้ำมีของเรื่องน้ำกัดเท้าฮะเรื่องกับแล้วก็เล็กๆน้อยๆยัง
ปัญหาหลักเลย
ปัญหาหลักฮะ
นะฉี่หนูมีไหม
ฉี่หนูก็ยังไม่มีฮะ
ตรงนั้นมีกี่
คุณผู้ชมก็คงได้เห็นภาพบรรยากาศของบ้านเรือนประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนะคะแล้วก็ความรู้สึกของประชาชนชาวอำเภอพนัสนิคมไปแล้วนะคะว่าเขาได้รับความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนค่ะตลอดจนเสียงของท่านรองนายกอบต.วัดหลวงนะคะที่ท่านได้พูดถึงความรู้สึกต่างๆออกไปในช่วงนี้เราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้านะคะเราจะไปกันที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเหมือนกันค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
ค่ะคุณผู้ชมคะในขณะนี้นะคะทางรายการของเราและทีมสื่อมวลชนก็ได้เดินทางมาที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วค่ะ ก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ คือน้ำท่วมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศการแจกของภายในชุมชนไปชมกันเลยค่ะ เวลาจะออกไปซื้อกับข้าวอะไรก็ลำบากเลยใช่ไหมคะคุณป้า อ๋อ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะล่องเรือเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อที่จะเอาของไปให้กับชาวบ้านที่อยู่ข้างในค่ะ หวาดเสียวมากเลยน้ำสูงมากจริงๆค่ะ โอ้ย เสียวสิ น่ารัก สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะ
คุณลุงคะอยากสัมภาษณ์นิดนึงว่า วันนี้รู้สึกยังไงที่ทางเราเนี่ยคณะสื่อมวลชนนะคะนำของมามอบให้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับที่ยังเป็นห่วงคนที่ลำบาก
น้ำท่วมนานแล้วเนาะ นานหรือยัง
ครึ่งเดือนแล้วมั้ง
ครึ่งเดือนแล้ว
ครึ่งเดือนแล้วมั้ง
ทางหน่วยงานรัฐเนี่ยมีมาช่วยเหลือมาถามสารทุกข์สุขดิบอะไร
ก็เขาก็ มาก็ผู้ใหญ่บ้านเขาก็มาอบต.เขาก็มาดูแล
มีนำของมามอบให้
จะ มีของมามอบให้ แล้วก็ เนี่ยทางไอ้ เกษตรเขาก็มาดูอะไรจะเสียหายอะไรเงี้ย เขาก็มากันทุก
แล้ว ระหว่างที่ก่อนที่น้ำจะมาเนี่ยเขามีการแจ้งประชาสัมพันธ์อะไรก่อนไหมว่าแบบ
เพราะว่าทางนี้มันน้ำมันไม่ได้ขึ้นทีตูมตามนะ
อืม
มันขึ้นทีนี้ทีนี้เนี่ยเขาก็ ต้องดูกันเอาเองอ่ะ
ค่ะ
ต้องดูกันเอาเองเพราะน้ำมันไม่ใช่มาเป็นก้อนเป็นอะไรเหมือนอย่างกับทางเหนือฮะ เพราะทางนี้มันก็มีอยู่แค่ ขึ้นอืดขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ก็ดูแลตัวเองกัน
ค่ะ
<laughs>
ก็เอาถุงยางชีพมาให้นะคะ
แต่เข้าไปในบ้านดูในบ้านนี่น่ะ
ป้าคะตรงนี้ท่วมมานานแล้ว
เดือน
เดือนกว่าแล้วค่ะ
ในวันนี้ทาง สื่อมวลชนแล้วก็รายการ Voice เสียงประชาชนของเรานำของมาให้เนี่ยป้ารู้สึกยังไงบ้าง
ตื้นตันใจ <chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
แล้วป้าคะทางหน่วยงานรัฐเนี่ยมีเข้ามาช่วยเหลือหรือว่า
ไม่มีเลยค่ะ
มีเตือนก่อนไหมบอกก่อนไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อืม
อยู่ๆก็ตูมมาเก็บอะไรไม่ทันค่ะ
อืม แล้วทีนี้เวลาเราจะออกไปซื้อของไปจ่ายตลาดอะไรก็ลำบากมากเลยใช่ไหมป้า
ค่ะ มันไม่ใช่ภัยธรรมชาตินะคะ ปล่อยมาลดกันแบบนี้ตายลูกเดียว เกิดมาก็ไม่เคยอย่างนี้
น้ำอย่างนี้ท่วมท่วมทุกปีไหมคะป้าหรือว่า
ไม่เคยท่วมมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วปีนี้น้ำก็เยอะที่สุดด้วย
ค่ะ แล้วก็มีแต่ผู้หญิงแก่ๆเนี่ย
ใช่
ออกไปไหนก็ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงหน่วยงานทางภาครัฐไหม
อืม
บอกเขาว่าเนี่ยดูเนี่ยถนนแค่สะพานไปตรงเดี๋ยวจะพาไปดูน่ะไม่เท่าไหร่
ไอ้ถนนท่อนเนี้ยมันต่ำค่ะ
น้ำมันก็เลยไหลลัดมา
นะ ไหลลาดมาท่วม
อยากให้ภาครัฐเขาแก้ไขอย่างไรยังไง
ให้เขาทำถนนคันคลองให้ดี แล้วก็ทำคันถนนให้ดีค่ะ แหมเพิ่งมีวันเนี้ยนะ
ค่ะ
โอ้ย
เป็นหน่วย
ดีใจ
ทางเราค่ะทางเรานี่เป็นหน่วยงานแรกเลยหรือเปล่าที่เอาของเข้ามาให้เนี่ยค่ะคุณป้า
ไม่ค่ะ
มีแต่เขาแจกนั่นไม่มีหน่วยงานแบบนี้มาช่วย
เขาก็ได้แต่แบบอบตอบจเขามาแจกค่ะ
วันนี้คณะสื่อมวลชนก็มาทางสองจังหวัดแล้ว
ค่ะ
ไปที่
ชลบุรี
ชลบุรีนะฮะแล้วก็มาที่บางค้าที่นี่
จ้า
ครับมีอะไรจะฝากไว้ถึงทีมสื่อมวลชนไหมที่วันนี้เอาของมา
ขอบใจมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้เจริญเจริญกันเถอะ ลำบากร่วมเสริมก็ไม่มีจะขับถ่ายกัน น้ำก็มีเก็บเอาไว้รับประทานกันค่ะทีนี้ไปเปิดกันได้โอ่งมันลอย โอ่งนี้ก็ลอยไปแล้วเอาน้ำไม่ดีใส่ไว้ ทีนี้ลำบากเรื่องน้ำอีก
น้ำกินก็ลำบากนะ
ค่ะ
ส้วมนี่ก็เต็มเลยนี่เราก็ไม่มีส้วมลอยน้ำ
จ้า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย แล้วเนี่ยควรสมควรที่จะแห้งแล้วหลายวันแล้วมันก็ยังอยู่เงี้ยแต่มันแห้งเร็วๆเราก็ยังดีใจใช่ไหม
ค่ะลุงคะวันนี้ที่ทางสื่อมวลชนนำของมาให้เนี่ยลุงรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
แล้วน้ำท่วมมานานแล้วหรือยัง
หลายวัน
ตรงนี้ที่เห็นน้ำล้อมรอบเลยเนี่ย ตอนที่ยังไม่ท่วมเนี่ยคือเป็นท้องนาใช่ไหมคะ
ครับครับ
น้ำล้อมรอบเลย
ตามกับเพื่อน
น้ำรอบหมดอ่ะเป็นน้ำท่วม
สองรอบแล้วเนี่ย
สองรอบมาสองรอบ
สองรอบ
ในปีเดียวมาสองรอบเลย
ครับ
โอ้
นี่สองรอบ
แล้วช่วงที่ท่วมเนี่ยลำบากไหมเราออกไปหาซื้ออะไรยาก
โอ้ลำบาก บ้านมิดบ้าน
ต้องตีเตียงขึ้นไปอ่ะตีโต๊ะขึ้นไปอ่ะ
ต้องยกสูงเลย
ที่บ้านนอนได้เลย
โอ้ วันนี้รู้สึกดีนะทางคณะสื่อมวลชนได้เอาของมาช่วยกันเหลือ
รู้สึกดีใจครับครับ
ครับ
เนี่ยไม่มากนักไม่
ครับครับครับ
เยอะมากนะก็เป็นน้ำใจของคณะ
ครับ
ครับ
สื่อมวลชนเรา ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ยายคะในวันนี้รายการของเราก็นำถุงยังชีพมาให้ยายนะคะมีอาหารแห้งข้าวสารมอบให้ยายค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ยายคะน้ำตรงนี้ท่วมนานแค่ไหนคะ
อุ้ยทั้งหมดอะท่วมเดือนกับอาทิตย์หนึ่งค่ะ ที่ท่วม
ตรงนี้ที่เห็นคือแห้งแล้วใช่ไหมคะ
แห้งแล้วแห้งได้2-3 วันเนี้ยค่ะรถเพิ่งเข้าบ้านได้
เวลาเราจะออกไปซื้ออะไรก็คงจะลำบาก
ลำบากค่ะน้ำบนถนนเนี่ยประมาณหัวเข่าค่ะป้าก็เอากระมังซักผ้าเอาเชือกร้อยรูแล้วก็ผูกเอวไปเผื่อได้อะไรมาจะได้ไม่ต้องหิ้ว
ในวันนี้ที่พวกเรานำของมาให้เนี่ยยายรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากเลยค่ะเขาไม่ทอดทิ้ง <laughs> ถึงลำบากยังไง ทั่วไปหมดเขาก็ยังมีคนใจดีอะค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงคณะสื่อมวลชนไหมที่เอาของมาให้ในวัน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกฝ่ายเลยนะคะที่ไม่ทอดทิ้งชาวบ้าน นอกๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านคะ น้ำนี่เริ่มท่วมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ที่อำเภอบางคล้า
ครับในเฉพาะส่วนของตำบลท่าทองหลางนั้นน้ำได้เริ่มเข้ามาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ค่ะแล้วทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีเข้ามาช่วยเหลือทางอำเภอบางคล้าบ้างไหมคะ
อ๋อพูดถึงภาพรวมของทางอำเภอบางคล้านะครับน้ำจะมาทางเหนืออำเภอบางคล้าคือตำบลบางกระเจ็ดหัวไทรตำบลปากน้ำ
ค่ะ อืม
นะครับและเทศบาลปากน้ำตรงนี้จะเป็นตำบลท่าทองหลาง
อืม
นะครับทยอยลงมานะครับนะฮะ
ในส่วนของชาวบ้านที่ทางรายการได้ไปสัมผัสเมื่อสักครู่นี้ ก็มีฝากร้องเรียนมาหลายคำพูดฮะ อย่างแรกก็คือเขาไม่ได้รับ
การประชาสัมพันธ์
การช่วยเหลือเลย หมายว่าเราตกหล่นได้อย่างไรครับ
ครับ ก็ตรงนี้นะครับสำหรับ ครัวเรือนที่ถูกน้ำท่วมนะครับอบต.รับแจ้งขึ้นทะเบียนบ้านนะฮะที่ถูกน้ำท่วมนะครับและอบต.ท่าทองหลางนะครับก็แนวทางช่วยเหลือครั้งแรกเราก็มีการแจกเรือ เพื่อบรรเทาความร้อนในการสัญจรแจกโฟมนะครับแต่บางครั้งไม่ทั่วไม่ถึงนะครับแต่ทางด้านถุงยังชีพของเรานะครับเราแจกทุกครัวเรือนนะครับที่แจ้งอบต.นะครับไม่มี ครัวเรือนไหนไม่ได้ครับคือว่าเรามีบัญชีรายชื่ออยู่หมดนะครับนะฮะแล้วตรงไหนตกหล่นเราจะไปถึงบ้านสำหรับน้ำดื่มนี้เราจะแจกทุกวันวันละครัวเรือนละ1โหลนะครับนะเพราะครัวเรือนนั้นบางครัวเรือนไม่มีน้ำแม้กระทั่งหุงข้าว
ครับ
นะครับน้ำสะอาดในนี้เรื่องเป็นเรื่องจริงนะครับนะเพราะว่า
ครับ
สวนเนี่ยล่มสลายแล้วนะครับน้ำเข้าน้ำเน่าใช้ไม่ได้นะครับนะ
ในส่วนของชาวบ้านว่าห้องน้ำเนี่ยที่ลำบากมากมันใช้การไม่ได้เลยเราจะมีช่วยเหลือยังไง
ครับ ครับผมก็ทำนะฮะสุขาเคลื่อนที่นะครับโดย ออกแบบเองทำเองนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็มาเบิกไปใช้มีบัญชีรายชื่ออยู่ครับทุกอย่างเราไปสัมพันธ์นะครับก็อาศัยทางกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับแล้วก็สมาชิกอบต.ช่วยกันนะครับเป็นทีมงาน
ครับ
นะครับผมก็ตั้งศูนย์ประสานงานช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับของตำบลท่าทองหลางนะครับก็ ครั้งแรกนั้นอบต.ก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับแล้วต่อมานะครับก็ได้ร้องขอไปทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับนะฮะก็ได้จัดสรร ถุงยังชีพมา1,000 ถุงนะครับก็มาแจกจ่ายแล้วเมื่อวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นผมก็ได้ประสานงานหน่วยงานต่างๆทางองค์กรส่วนใหญ่เป็นเอกชนนะครับนะฮะที่ ทำหนังสือขอเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับอาหารแห้งนะครับแล้วก็เราก็เอามา บรรจุถุงนะครับ
ซึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้ ซึ่งสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะทางรายการ ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมก็คงได้เห็นบรรยากาศของบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายนะคะแล้วก็เสียงของประชาชนที่ถึงกันขนาดกับหลั่งน้ำตาเลยค่ะถึงความปลาบปลื้มใจที่เรานำถุงยางชีพมามอบให้ในวันนี้รวมไปถึงคำถามที่ชาวบ้านได้ฝากถามถึงทางหน่วยงานภาครัฐก็ได้คำตอบที่ชัดเจนจากท่านนายกอบต.แล้วนะคะว่าจะรีบดำเนินการแก้ไขให้อย่างเร่งด่วนค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้าจะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ถ้าคนเรามีจิต ในการขอพร ต่อหลวงปู่ด้วยความจริงใจ สิ่งนั้นจะประสบผลหรือไม่
อ่านไม่ออกก็อย่าถามเลย
เนาะ เดี๋ยวนะครับเหมือนเป็นจิตศรัทธาครับแต่ว่าเขาเขียนมาไม่ถูกถ้าคนเรามีจิตศรัทธาในการขอพรต่อหลวงปู่ด้วยความจริงในการศรัทธาหลวงปู่ แล้วสิ่งนั้นจะประสบผลหรือเปล่า
อย่าขอเยอะเลย เดี๋ยวกูหมด นานๆขอทีอย่าขอทีเกินไปทำเอาเองบ้าง จบ
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
หลวงปู่ครับเราควรคิดและปฏิบัติอย่างไรจึงจะมีโอกาสได้เกิดเป็นชาวพุทธแล้วได้มีโอกาสฟังธรรมหรือได้มีโอกาสพบกับสัตบุรุษผู้ประเสริฐอย่างเช่นพระพุทธเจ้าหรือไม่ก็มาเจอกับหลวงปู่อีก
ไม่มีอะไรยากเลยลูกศรัทธาสำคัญเบื้องต้นศรัทธารักษาศีล แผ่เมตตาเจริญภาวนาศีลสมาธิปัญญาให้มีศรัทธา เท่านี้พอละ มีความศรัทธาเป็นเบื้องต้นมีศรัทธาสัมปยุตไปด้วยปัญญารักษาศีลแผ่เมตตาเจริญภาวนาให้ปัญญามันรุ่งเรืองอยู่ตลอดอย่าเข้าใจว่าพระพุทธเจ้า เป็นศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ถ้าคนเข้าใจวิถีแห่งพุทธและเข้าใจวิถีแห่งธรรมก็จะรู้ว่าแม้ไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็มีพุทธศาสนาแล้วอยู่ในใจ เมื่อใดที่เรามีอะไรมีสำนึกละอายชั่วกลัวบาป มีหิริความละอายชั่วมีโอตปะความเกรงกลัวบาปมีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะความรู้ตัวมีขันติความอดทนมีโสรจะความเสงี่ยม มีความรู้สึกเชื่อในเรื่องกฎของกรรมเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมชีวิตอย่างนี้เขาเรียกว่าชีวิตที่อยู่ในคันรองครองธรรม ถูกทำนองครองธรรม แล้วก็จะพัฒนาจากชีวิตวิถีชีวิตปกติอย่างนี้ให้เข้าไปสู่อริยชีวิตก็รู้ความเป็นจริงของโลกเข้าใจเรื่องจริงรู้จักความจริง สนใจเรียนรู้ศึกษาในสิ่งที่เป็นจริง แล้วเราก็จะพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นแม้ไม่มีพระพุทธเจ้าเลยแต่ทีนี้ มนุษย์เนี่ย มันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่แข็งแกร่งเหมือนกับพระปัจเจกโพธิ หรือเหมือนกับพวก พระโพธิสัตว์เจ้า พระปัจเจกโพธิมีอยู่หนึ่งในมนุษย์100 คน ไม่งั้นอีก99คนนี่ก็จะอ่อนแอเพราะอ่อนแอก็ต้องหาที่พึ่ง เลยเป็นที่มาว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะอ่อนแอเลยต้องหาที่พึ่งแต่พระปัจเจกโพธิพระโพธิสัตว์เจ้าไม่ต้องมีที่พึ่ง คือไม่ต้องหาที่พึ่งเพราะที่พึ่งของท่านก็คือพระธรรมที่อยู่ในตัวท่าน สิ่งที่ท่านพระพุทธเจ้าสอนเราไว้ว่าอย่างไรอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนอย่างนี้เป็นต้น งั้นมนุษย์พันนี้มีมากไหมไม่มาก แต่ไม่ใช่ไม่มีมี เราฝึกได้ไหมได้ เราเริ่มต้นจากเอามีศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็ทำในสิ่งที่เชื่อให้เห็นผลอย่างนี้เป็นต้น
ในตอนที่แล้วเนี่ยเราไปดูฝีมือของคนไทยซึ่งแกะสลักลวดลายต่างๆสัปดาห์นี้ขอดูของคนต่างชาติบ้าง
ครับ ครับ ได้เลยครับ นี่คือส่วนของคนจีนครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นคนจีน
ใช่ครับ
ที่แกะอยู่นี่คือรูปอะไรครับ
ก็เป็นลักษณะเป็นเสาของแท่นนะครับ ตัวนี้เป็นเสาของแท่นก็เป็นลายลวดลายของคนจีนเขา ก็ลักษณะการติดแบบก็เหมือนกัน
คล้ายๆกับของคนไทยเหมือนกันเลย
ครับ
เพียงแต่ว่า รูปแบบของอันนี้เป็นของคนจีนเลย
ครับเขาเป็นคนออกแบบเอง
อ๋อเป็นคนออกแบบเอง
ครับ
ตัวนี้เนี่ยต้องให้หลวงปู่ดูไหม
ต้องไม่ต้องฮะ
อันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ครับ
หมายถึงว่าใช้ ประติมากรรมหรือว่าวัฒนธรรมของจีนโดยตรงเลย
ใช่ครับ
อืม โอเคครับแกะต่อเลย
อ่ะต่อเลยตัวชิ้นต่อเลย แล้วที่แกะเสร็จก็มีฮะของคนจีน
อ๋อ
อุปกรณ์ก็คล้ายๆกัน
อุปกรณ์หมายถึง เครื่องไม้เครื่องมือ
เครื่องมือใช่ครับ
จะเป็นเหมือนกับคนไทยทุกประการ
ก็คล้ายๆกันครับเหมือนกัน วิธีการแกะก็เหมือนกัน
อืม
ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะทางรายการ Voice เสียงประชาชนและคณะสื่อมวลชนนะคะก็ได้มีการนำถุงยังชีพทางข้าวสารอาหารแห้งของใช้นะคะไปมอบให้กับชาวบ้านใน2จังหวัดทั้งอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีและที่นี่ค่ะอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะซึ่งชาวบ้านทั้ง2จังหวัดนี้ก็ยังคงได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วในวันนี้ค่ะที่ทางรายการได้นำของมามอบนะคะทางชาวบ้านก็ได้บอกว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็ตื้นตันใจที่ยังช่วยเหลือนะคะแล้วก็ยังไม่ทอดทิ้งชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งดีๆเหล่านี้นะคะทางคณะสื่อมวลชนของเราก็จะมีการไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องค่ะและเราก็จะนำเสนอแต่สิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือว่ามีเรื่องราวใดๆที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ อยากจะให้ทางรายการของเรานั้นไปทำเพื่อนำเสนอออกอากาศให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องราวเข้ามาที่อีเมล หรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ